สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับครูกุ้งแล้วนะคะ ห้องเรียนออนไลน์วิชา ภาษาไทยนะคะเด็กๆวันนี้นะคะครูกุ้งก็จะให้เด็กทำเล่มสีม่วงเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันต่อนะลูกนะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆทำหน้า 18 นะลูกนะ เอาคำที่โจทย์กำหนดให้นะคะ มาเติมให้ตรงกับรูปภาพนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างนั้น มีคำว่าแก้วน้ำนะคะ ทำนา ระบำ เข้าถ้ำ แกะดำ แล้วก็ลำไย สังเกตว่าคำที่เอาโจทย์เอามาให้นั้นเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ไม่มีตัวสะกดเลยนะคะ ง่ายๆนะลูกนะ คราวนี้โยงภาพกับคำที่เกี่ยวข้องกันนะคะ ก็จะมีคำว่าภูเขา รองเท้า หัวเข่า เตาไฟ ตอนเช้านะคะ อันนี้ง่ายมากเลย ต่อมาค่ะ ทักษะภาษาไทยหน้า 20 ลูก ให้เด็กๆเอาคำมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ มีคำว่าเอะอะ เตะ เบะ เกะกะ เด็กๆทำเสียง อะไรลูก เอะอะ อย่าวางของอะไรคะ เกะกะ ช้างอะไรลูก เตะลูกบอล น้องร้องไห้ปากบอเอะเบะ นะคะ ต่อไปค่ะ เติมรูปวรรณยุกต์ให้เด็กๆเติมรูปวรรณยุกต์ไม้เอกไม้โทไม้ตรีแล้วก็ไม้จัตวานะคะ แล้วก็ ฝึกอ่านนะคะครูอุ้มจะบอกนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ตัวใหญ่ สักครู่ ในถ้ำ อาบน้ำ ตอนบ่าย ทั้งนั้น ริมตะลิ่ง โป๊กเป๊ก กรุงกริ่งนะคะ สุดท้ายค่ะ ในหน้า 21 เนาะ ให้เด็กๆเอาคำที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ไปเติมลงใต้ภาพนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง รองเท้าแตะ ผมแกระ กรอแอะแกระคำว่าแกระตัวนี้มีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะ แกะ แคะ แทะ ไม่ยากเลยนะคะ งานในวันนี้มีเพียง หน้า 18 ถึง 24 นะลูกเนาะครูกุ้งได้อธิบายให้เด็กๆฟัง ถึง 20 18 ถึง 21 นะคะ ไม่ใช่ 24 18 ถึง 21 นะลูกเนาะ งานมีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ